ขนุนเพชรราชา เป็นขนุนพันธุ์ดี เนื้อหอม ยวงใหญ่หนา เมล็ดเล็ก รสชาตินุ่มกรอบ สีสวย เป็นขนุนเนื้อหนา เนื้อมีความแข็งและกรอบ เนื้อไม่เละง่าย เราจะเห็นขนุนพันธุ์นี้เป็นขนุนที่นำมาวางขาย เพราะว่าวางขายได้นาน เนื่องจากเนื้อไม่เละ ขนุนเพชรราชาเป็นขนุนที่ปลูกง่าย ปลูกได้ในทุกสภาพพื้นที่ เป็นขนุนพันธุ์ดี เหมาะกับการปลูกไว้ทานเองก็ได้ ปลูกง่าย ปลูกไว้ขายก็สบาย สร้างรายได้ได้ง่ายๆ เป็นขนุนที่ไม่จำเป็นต้องดูแลมาก ใครๆก็ปลูกได้ไม่ว่าจะปลูกไว้ทานเองหรือปลูกไว้ขาย ให้ผลดก และมีผลผลิตได้ทั้งปี เราจะมาว่ากันถึงเรื่องคุณประโยชน์ของขนุนนะครับ คุณประโยชน์ของขนุนเนี่ยแบ่งไปได้สองอย่าง อย่างที่หนึ่งคือคุณประโยชน์ทางด้านจิต
ใครอยากฟังต่อผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ รบกวนกดตามไปฟังได้เลยครับ
อย่างที่หนึ่งคือคุณประโยชน์ทางด้านจิตใจ แล้วก็อีกด้านคือคุณประโยชน์ทางด้านสารอาหาร ทางด้านจิตใจก็หลายๆคนก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าการปลูกต้นขนุนในบ้านเนี่ยมีความเชื่อเหลือเกินว่าจะช่วยสนับสนุนในการทำงานหรือธุรกิจหรือผู้ใหญ่รักใคร่ ไม่ว่าจะปลูกหน้าบ้าน หรือมีความเชื่อบางคนก็ต้องปลูกหลังบ้านเพื่อให้หนุนเอาไว้ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อเรื่องคุณประโยชน์ทางด้านสารอาหารกัน เนื้อขนุนอุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามินเอ ไทอามีน ไนอาซีน แคลเซียม โพแทสเซียม เหล็ก สังกะสี โซเดียม และกรดโฟลิก เป็นหนึ่งในผลไม้น้อยชนิดที่มีวิตามิน บี รวมอยู่ในตัวเอง มีส่วนประกอบของไฟโตนิวเทรียน เป็นสารลดความดันโลหิตและต้านการอักเสบ สารอาหารค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเวลาทานต้องอย่าทานเยอะ เพราะว่าขนุนเป็นผลไม้รสหวาน ก็จะทำให้น้ำตาลในเลือดสูง และเป็นผลไม้ฤทธิ์ร้อน ห้ามทานกับเหล้าโดยเด็ดขาด สำหรับการขยายพันธุ์ทำได้โดยการเพาะเมล็ดตอนกิ่ง ทาบกิ่ง เสียบยอด เป็นพืชที่ไม่ชอบน้ำมาก แต่ช่วงแรกต้องรดน้ำทุกวัน แต่ว่าถ้าท่านไหนคิดว่าจะไม่ปลูกเอง หรือว่าหาหน่อลำบาก ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ ในใต้คลิป เดี๋ยวผมจะแนะนำสถานที่ที่จะซื้อได้ในราคาที่ไม่แพง แล้วก็ลองหาซื้อกันดูนะครับ แล้วก็ลองปลูกแล้วเอามาโชว์กันในคอมเมนต์กันนะครับ การปลูกต้นไม้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีสำหรับผู้ที่มีเวลาว่างนะฮะ นอกจากจะดูแลสุขภาพตัวเองแล้ว ถ้าเราปลูกต้นไม้เนี่ย เราก็จะได้สูดอากาศที่ดี คนในบ้านก็ได้เห็นของสวยงาม ซึ่งคือต้นไม้นี่แหละ แล้วก็อยู่แล้วอารมณ์ดี ยิ่งเป็นต้นไม้ที่มีชื่อมงคลยิ่งแล้ว ก็จะยิ่งทำให้คนในบ้านรู้สึกดียิ่งขึ้น ต้นไม้ที่มีชื่อมงคลก็จะมีสตอรี่แล้วก็มีเรื่องให้เราเล่าสู่กันฟังในครอบครัวนะครับ ก่อนจากกัน รบกวนทุกท่านถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ